มาดูวิธีการเลือกกิ่งพันธุ์นะคะ พี่เขาก็จะใช้ไม้เมตรวัดอย่างนี้เลย นี่ใช้ไม้เมตรวัดแบบนี้นะจ๊ะ1 เมตรจ้ะ เมตรละ400 บาทจ้า ตัดระหว่างข้อไปเลยใช่ไหมคะพี่ อึ๊บชึบนี่ ระวังเหยียบนะลูก เอาส่วนยอดนะคะ พอตัดแล้วเขาก็แตกใหม่ อ่ะ นี่
เดี๋ยวไอ้ขนุนไปทำ
เออ
ขนุนไปทำนะ
เดี๋ยวให้ขนุนเป็นผู้ หนุนเรียนจบแล้วก็มาฝึกงานนะหนุนนะ มาทำงาน <laughs> เดี๋ยวจะพามาทำงานกับคุณบิ๊ก นะจ๊ะ พอของเราโตเราก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณบิ๊กออกใบ cer ให้นะว่าฝึกงาน <laughs> จบหลักสูตรวานิลาแห่งประเทศไทย